แนวทางการแก้ไขถ้าเกิดปัญหาอินเทอร์เน็ตของโรงแรมนะครับ การรีเซ็ตอุปกรณ์ต่างๆ ถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตของ TOT มีปัญหาครับ ให้รีเซ็ตที่ตัวนี้ครับ เรียกว่าโมเด็มของ TOT นะครับ ลากสายดูนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ จะเป็นการรีเซ็ตโมเด็มของ TOT ถ้าเกิดว่า Router Board มีปัญหา Router Board ทำหน้าที่ในการดูแล Username Password การล็อกอิน device ต่างๆ ของลูกค้านะครับ ถ้ามีปัญหาที่ตรงนี้ก็สามารถจะรีเซ็ตได้ ลากสายดูนะครับ จะอยู่ที่ตรงนี้ ก็คือสามารถถอดออกแล้วก็เสียบใหม่นะครับ อันนี้คือ Router Board นะครับ ส่วนอันนี้คือ Hub ครับ ไว้กระจายสัญญาณที่ได้นะครับ ไปยัง Access Point ต่างๆ ทั่วโรงแรม แบ่งเป็น 2 ตัวแยก IP กันนะครับ เช่นตัว D-Link เนี่ยน่าจะเป็นตัว Hub ที่กระจาย Access Point ไปยังจุดต่างๆ ให้กับลูกค้านะครับ ตามฟลอร์ต่างๆ ส่วน Cisco เนี่ยน่าจะเป็น Hub สำหรับกระจายไปยัง Access Point ที่อยู่ในออฟฟิศทั้งหมดนะครับ ไม่แน่ใจว่าอันไหนคือออฟฟิศอันไหนคือตัวลูกค้านะครับ แต่ประมาณนี้ครับผม เพราะฉะนั้นถ้า Access Point มีปัญหาก็คือน่าจะเป็นที่ 2 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าสายแลนมีปัญหานะครับ ที่เครื่องหน้า front Smart Finder ต่างๆ สามารถมาแก้ที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือด้านหลังของเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยจะมีสายแลนอยู่นะครับ ลองถอดปลั๊กแล้วเสียบออกใหม่ก็ได้ครับ ที่สายแลนตรงนี้ก็พอจะแก้ปัญหาได้